ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับสิงโตจาก Channel EXIT นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมนะครับเคส เอ็ม เอ็กซ์ สามสามศูนย์ นะครับ X นะครับ ตัว แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เอ่อ เรา DIY ได้อย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ได้มีการติดตั้งหม้อน้ำนะครับ ด้านหน้านะ Radiator แต่สิ่งที่เราต้อง เอ่อ DIY เพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่เราต้อง DIY เพิ่มเติมก็คือ เอ่อ ตัด ตัดในส่วนของด้านหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะให้ใส่ เอ่อ หม้อน้ำได้นะครับ ตัวฝา ฝาหน้าเคสนะครับ เอ่อ เพื่อที่จะใส่ ตัวหม้อน้ำได้นะครับ หม้อน้ำนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำสองตอนของ Coolermaster นะครับ ก็การที่เรา DIY นะครับ ติด ติดตั้งชุดหม้อน้ำปิดนะครับ ก็ทำให้ เคสเนี่ยสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะได้ไฟ อาร์ จี บี จากในส่วนของพัดลมหม้อน้ำนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูในส่วนของด้านหน้าเคสนะครับ ว่า มีการ ตัดเว้าอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันในส่วนของการติดตั้งหม้อน้ำนะครับ ว่าติดตั้งอย่างไรนะครับ ในส่วนของการติดตั้งหม้อน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตั้งด้านหน้านะครับ ฝาเคสก็มีการ การเจาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในเคสนะครับ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นส่วนภายในเคสนะครับ ภายในเคสที่ติดตั้งหม้อน้ำนะครับ แต่ว่า DIY ตัวหม้อน้ำนะครับ ไปอยู่ด้านหน้านะครับ เพื่อรับลมนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตัวหม้อน้ำจะอยู่ภายในนะครับ จะอยู่ภายในตรงตรงบริเวณโซนนี้นะครับทำให้ภายในเคสเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่น เราก็ขยับย้ายหม้อน้ำนะครับ ไปติดตั้งด้านหน้านะครับ สำหรับสเปคเคส Cougar เอ็ม เอ็กซ์ สามสามศูนย์ X ตัวนี้นะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดก็จะเป็นเมนบอร์ดของ ASRock Steel Legend นะครับ บี สี่ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็แรมก็จะเป็นแรมขนาดเอ่อแปดกิกนะครับ สามบัคสามสิบสองนะครับจำนวนสี่ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู ก็จะเป็น amd Ryzen เก้า นะครับ สามเก้าห้าศูนย์ X นะครับ การ์ดจอก็จะเป็น G อ่าการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ในเอ่อยี่ห้อ Inno ทรี ดี นะครับ Inno ทรี ดี รุ่น สามพัดลมนะครับ ไอ้สำหรับคอมตัวนี้เนี่ยผมก็ยกยกให้เมียนะครับ ไว้ใช้งานต่อไปนะครับ ส่วนผมก็เอ่อได้ได้คอมพิวเตอร์ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามสำหรับเคส Cougar เอ็ม เอ็กซ์ สามสามศูนย์ X นะครับ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ